สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับช่องรัชนีงานผ้า handmade อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาทำผ้าปิดจมูกสี่ชั้น เสริมลวดด้านบนตรงนี้นะคะตรง สำหรับช่วงนี้นะคะ แพทย์ก็แนะนำให้ใช้ผ้าฝ้ายมัสลินนะคะ ในการทำผ้าปิดจมูกนะคะ ผ้าปิดจมูกสี่ชั้นของเราก็จะประกอบด้วยผ้าลายสีฟ้าสองชั้นนะคะ แล้วก็ผ้าสาลูอีกสองชั้นนะคะ สำหรับลวดที่เราใช้ในคลิปนี้ก็จะเป็นลวดแบบนี้นะคะเผอิญว่าหาลวดสำหรับ ใส่เข้าไปในผ้าปิดจมูกไม่ไม่มีนะคะ ก็เลยใช้ตัวนี้แทนไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่มีลวดสำหรับทำผ้าปิดจมูกก็ใส่ตัวนั้นได้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนและวิธีการทำก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง YouTube รัชนีงานผ้า handmade แล้วก็อย่าลืม กดถูกใจ กดติดตามให้กับเพจรัชนีงานผ้า handmade ด้วยนะคะ ไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยค่ะ ตัดกระดาษนะคะ สิบห้าคูณสิบห้าเซนติเมตรนะคะ วัดจากมุมนี้ขึ้นไป สามเซนติเมตรนะคะ มุมนี้ลงมาก็ สามเซนติเมตรค่ะ มุมนี้วัดเข้าอีก สามเซนติเมตรนะคะ มุมด้านล่างก็วัดเข้า สามเซนติเมตรเช่นกันค่ะ แล้วก็ขีดเส้นตรงหากันนะคะ ขีดเส้นโยงหากันเลยค่ะ ด้านบนด้วยนะคะ แล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะ ไม้บรรทัดโค้ง โค้งด้านหน้าของผ้าปิดจมูกนะคะ แล้วก็โค้งด้านล่างนี้ลงมานะคะ โค้งให้สวยงามค่ะ เห็นความแตกต่างของด้านบนกับด้านล่างนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแพทเทิร์นผ้าปิดจมูกของเรานะคะ เราก็ตัดแบบออกมาเลยค่ะ ตัดผ้าไม้เท่าแบบนะคะ อันนี้สี่ชิ้นค่ะ ผ้าตัวนอกสี่ชิ้น แล้วก็ผ้าสาลูนะคะ สาลูไว้ซับด้านในนะคะ สี่ชิ้นเช่นกันค่ะ แล้วก็จะมียางยืดสองเส้นนะคะ ตัดขนาดตามต้องการเลยนะคะ เพราะว่าใบหน้าของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็จะเป็นลวดนะคะ เราไม่มีลวดแบบใส่ผ้าปิดจมูก เราก็เลยใช้ลวดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเย็บกันเลยนะคะ อันดับแรกก็นำผ้าสองชิ้นนี้มาก่อนนะคะ อันนี้หันด้านถูกผ้ากับด้านถูกผ้านะคะ แล้วก็ใส่ผ้า สาลูลงไปค่ะ เอาผ้าสีฟ้าด้านถูกกับผ้าสีฟ้าด้านถูกประกบเข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เย็บค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เราก็ใช้ผ้าด้านถูกกับผ้าด้านถูกประกบกันนะคะ ผ้าสีฟ้า แต่อันนี้เราจะวางผ้าสาลูไว้ด้านนอกนะคะ ในการประกบลงไปแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เย็บเหมือนกันเลยนะคะ เย็บกินเข้ามาสักประมาณ ครึ่งเซนติเมตรก็ได้นะคะ แล้วเราก็กางผ้าออกมาแบบนี้นะคะ ปัดตะเข็บไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็เย็บค่ะ เย็บล้มตะเข็บนะคะ ผ้าชิ้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ ปัดตะเข็บไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เย็บล้มตะเข็บค่ะ เมื่อเราเย็บล้มตะเข็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาผ้าที่มีตะเข็บกับมีตะเข็บแบบนี้นะคะ ประกบกันค่ะ เอารอยตะเข็บให้ตรงกันนะคะ กัดเข็มค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือด้านนอกนะคะ อันนี้คือด้านในที่มีผ้าสาลู ไว้สัมผัสกับใบหน้านะคะ แล้วเราก็เย็บค่ะ เย็บให้รอบนะคะ แล้วเราก็นำผ้านะคะ ผ้ามาเย็บกุนนะคะ กุนให้รอบ กุนทีละด้านนะคะ กุนด้านบนก่อน แล้วก็กุนด้านล่าง กุนด้านข้างนะคะ แล้วก็ตัดปลายผ้าให้เสมอกับผ้าปิดจมูกนะคะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตลบมาด้านหลังค่ะ พับ พับปลายเข้ามา ให้มันหุ้มตะเข็บแบบนี้นะคะ ช่วงตรงนี้นะคะ เราจะใส่ ใส่ลวดลงไปนะคะ วัดเลยค่ะ จะเอาขนาดไหน อันนี้เราใช้สักประมาณ เก้าเซนนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ อันนี้ก็ สอดลวดเข้าไปค่ะ พับให้รอบเลยนะคะสำหรับผ้ากุ้นด้านบนนะคะ เราจะมาเย็บด้านนี้นะคะ เย็บตรงตรงนี้ค่ะ ใต้ ใต้ผ้ากุ้นตรงนี้นะคะ ตัดปลายกุ้นให้เสมอกับตัวผ้าปิดจมูกนะคะ แล้วเราก็เย็บล็อกค่ะ เย็บล็อกลวดด้วยนะคะ แล้วเราก็กุ้นด้านล่างนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ กุ้นด้านล่าง ทำเหมือนด้านบนนะคะ พอกุ้นด้านล่างเสร็จปุ๊บ แล้วก็มากุ้นด้านข้างทั้งสองข้างนะคะ ก็เย็บกุ้นเหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อเรากุ้นสองข้างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มากุ้นด้านข้างค่ะ แต่ด้านข้างสองข้างนี้นะคะ เราจะพับผ้ากุ้นลงมาก่อนนะคะ กุ้นแบบนี้นะคะ พอมาสุดปลายแล้วก็ตัดออกนะคะ แล้วก็พับแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ข้างนี้สองข้างนี้ เย็บเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ เราก็พับค่ะ เพื่อที่จะ ทำที่สอดสายนะคะ พับเข้ามาประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ หรือแล้วแต่ชอบค่ะ ให้สอด ยางยืดของเราได้นะคะ เย็บที่ใส่สายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำสายยางยืดของเรานะคะ มาร้อยใส่ลงไปเลยนะคะ มัดสายนะคะ ให้พอดีกับใบหน้าของแต่ละคนนะคะ พอมัดเสร็จก็นำปมนะคะ สอดเข้าไปเก็บในช่องนี้เลยค่ะ นำเหล็กแหลมนะคะ ดันเข้าไปค่ะ ถ้ารูมันเล็ก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับผ้าปิดจมูกสี่ชั้น ซับในด้วยผ้าสาลูนะคะ แล้วก็ เสริมลวดค่ะ เสริมลวดตรงปลายจมูกนะคะ